สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ชิม อาหารชาววังข้าวแช่นะครับ ก็ข้าวแช่จริงๆแล้วมันเป็นอาหารทานเล่น มันไม่ใช่อาหาร คาวแบบมื้อหนักๆสำหรับทานเล่นทานเบาๆ อันนี้เขา ส่งมาให้ผมรีวิว ผมก็รีวิวให้ดูว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันโอเคตามที่เขาว่าไหม เขานี่ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ หมูหรือปลาเนาะ ปลาหวานครับ สมชื่อหวานจริงๆ นุ่มไม่แข็งนะครับ อันนี้ ผมบอกตรงเลยว่าผมได้มาผมยังไม่ได้อุ่น ยังมีความเย็นผ่านจากตู้เย็นมา ก็ถือว่า เป็นปลาหวานที่ ไม่แข็งครับ ใช้ได้ใช้ได้ ดีๆ เรามาชิมข้าวกันนะครับ ข้าวนี่อยู่ในน้ำมะลิ มีดอกมะลิการันตีด้วย ข้าวนุ่ม หอมกลิ่นดอกมะลินะครับ เหมาะที่จะเป็น อาหารทานเล่นในช่วงฤดูร้อน เรามาดู หัวไชโป๊กันดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ตามสูตรสมัยก่อนชาววังหัวไชโป๊น่าจะชิ้นใหญ่กว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รสชาติกลางๆ ไม่เค็มไป ไม่หวานไป สำหรับหัวไชโป๊นะครับ นุ่ม โอเคครับ ผ่าน กินกับข้าวเข้าไปนี่ พอดีเลย รสชาติ ลูกกลมๆนี้อะไรเนาะ เพราะหน้าตามันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เขาทำกันนะครับ โอเคครับ ดี เรามาชิมลูกใหญ่กันดีกว่า โอ้โห ใหญ่จริง ห่อข้างในเป็นหมู ห่อด้วยหัวหอม ชุบแป้งทอด ดีครับ ไส้หมูสับเหมือนอารมณ์คล้ายๆเหมือนไส้ซาลาเปา โอเคครับผ่านอร่อย ตามด้วยข้าวสักคำนะครับ ฟิน อันนี้น่าจะเป็น พริก ถ้าผมดูแล้วไม่ผิด จริงๆด้วย ข้างในมีไส้นะครับเป็นไส้หมู ดูกันเลยโฟกัสสิครับ โฟกัสสิครับ มึงไปโฟกัสตรงไหนเนี่ย โฟกัสให้กูหน่อย แม่ นี่หมูสับ ข้างนอกเป็นพริกนะครับพริกหยวกก็ได้นะ ชุบไข่แล้วก็ไปทอดไฟเบาๆ โอเคครับ ไม่เผ็ด รสชาติกำลังดีหอมพริก กินกับข้าวก็ รสชาติกลมๆเลยกำลังดีเย็นสบายนุ่ม ตามด้วยข้าว อุ้ย หมูฝอยนะครับร่วง ฝอยจริงๆ สมชื่อคำว่าฝอย โฟกัสไหมโฟกัสไหมโฟกัส จริงๆ โอ้ ขออภัยถ้ามีเสียงอะไรแทรกซ้อนเข้ามาบ้างแถวนี้เขามีการเจาะ กำแพงกัน อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะครับ หมูฝอยนี่ฝอยไป แต่ถือว่ารสชาติก็ ใช้ได้ครับ กลับมาที่ปลาหวานดีกว่า เป็นของชอบของผมเลย เพลินๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ แท็กทางร้านไว้ให้ ใครสนใจสั่งครับ